สวัสดีครับ วันนี้ ผมนะครับ ช่างเอก็จะพามา เข้าป่าเข้าเขานะครับ <laughs> กับเส้นทางคฤโหด รถรถโหลดเตี้ยด้วยครับ ดูครับ ไม่รู้จะจะจะวิ่งได้หรือเปล่านะครับ รถผม ก็ ถือว่าเตี้ยมากนะครับ โหลดโหลดสุดนะฮะจะเข้าทางจะเข้าป่าจะเข้าไปในเขานะฮะเส้นทางก็ เส้นทางออฟโรดนะครับ ไม่รู้เราจะ เข้าไปได้หรือเปล่านะฮะเราก็ต้องไปดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงครับกับเส้นทางเส้นนี้ ไปชมกันเลยครับ Let's go ไปเลย หืม เห็นแค่ทางนี้ก็ไม่อยากจะพูดแล้วนะฮะ เห็นแค่ทางเข้า เอ่อต้องไปชมกันดูว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรไหมฮะ ก็ฝนตกก็มีตรงน้ำกัดเซาะบ้างนะครับ ก็เยอะอยู่พอสมควร ไม่รู้จะเข้าไปนี่จะติดหรือเปล่านะฮะ มองเห็นทางเส้นทางไหมฮะ อันนี้ก็เป็นรอย เป็นรอยน้ำเซาะเก่านะครับอันนี้เป็นร่องห้วยนะฮะเป็นร่องเป็นร่องห้วย อันนี้ก็น่าจะโดนน้ำขาดนะครับ ดูแล้ว จะเข้าได้ไหมเนี่ย โห โดนน้ำเซาะ โดนน้ำกัดเซาะเป็นร่องใน ถนน ทุกคนว่า <laughs> อยากรู้ว่าเข้ามาทำอะไรนะครับ วันนี้ก็เข้ามา เข้ามาบ้านนะ นี่เป็น ทางเข้าหุบนางชีนะฮะ อันนี้ก็จะมีไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะครับ แต่มีบ้านไม่กี่หลังนะครับข้างใน มีบ้านเนี้ยสามถึงสี่หลังนะครับแล้วก็มีวัด มีสำนักสงฆ์นะฮะ ดูครับโห เส้นทาง ดูครับฝนตก จะขึ้นได้ไหมเนี่ย ติดไหมเนี่ย อื้อหือต้องค่อยๆนะครับ เดี๋ยวรถติดนะ <laughs> เป็นเนินครับตรงนี้ โอ้ผ่านพ้นด้วยดีนะครับ ไปต่อได้ นึกว่าจะติดแล้วเมื่อกี้ อืมเป็นหลุมเป็นบ่อเพียบเลยฮะ โอ้สังเกตแต่ แต่ละห้วยนะครับ จะมีน้ำกัดเซาะนะครับ นี่มาเห็นเทดินใหม่ไหมครับ นี่เขาดินมาถมใหม่นะครับ แสดงว่าน้ำป่าไหลหลากแบบแรงมากนะ ไม่รู้เราจะเจออุปสรรคตรงไหนอีกหรือเปล่า ไม่ใช่เข้าไปแล้วออกไม่ได้นะ <laughs> ก็ต้องไปดูกันนะครับลุ้นอีกที อันนี้ก็ทางนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอสวนผึ้งนะครับ สวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีนะครับ ดูครับ โอ้โห อืม เส้นทางไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะ โอ้โห ดูครับ ไม่รู้ว่าเข้าไปข้างในจะเจออะไรบ้างนะฮะ โหถนนแต่ท่อนี้ก็น้ำกัดเซาะนะ โอ้ แสดงว่าน้ำป่าในนี้แบบแรงมากนะครับ มันเป็นภูเขานะครับเนี่ย เป็นภูเขา เป็นหุบเขานะครับ น้ำลงมาแบบน้ำป่าไหลหลากก็น่าจะแรงมากๆนะครับ ดูแล้ว โอ้เราเจอเนินนะครับ เจอเนินนะ มาดูกันนะครับว่าเนินนั้นสูงขนาดไหนนะ โอ้โห แล้วทางขึ้นครับดูน้ำกัดเซาะ ภาวนาอย่าอย่าติดนะฮะอ๋อยังยังพอได้อยู่นะ โหดูสิครับน้ำขนาดบนถนนนะครับเนี่ยน้ำกัดเซาะเป็นร่องเนี่ย เราเลยก็ใช้เกียร์ต่ำ ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ที่วิ่งอยู่ ก็เกียร์สองโอ้โหดูครับ ดูถนนครับ น้ำกัดเซาะเพียบเลยฮะ โอ้โหขึ้นได้ปะเนี่ย ติดหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นไปดูนะติดเปล่า โอ้โหต้องใช้เกียร์หนึ่งขึ้นนะครับค่อยๆขึ้นเดี๋ยวติดใต้ท้องนะครับอยู่บนเนินด้วยนะฮะอันตรายครับ อันตรายมากๆเลยอยู่บนเนินด้วยถ้าติดนี่จบเลยนะ โอ้ ขึ้นได้ครับแต่ฟังเสียงเหล็กชัดซีนี่น่าน่าจะขูดนะครับฟังเสียงแหนบน่าจะถูกับพื้นนะ ถือว่าก็ค่อนค่อนข้างชันมากเลยครับเนินเมื่อกี้เนี่ย ชันพอสมควรครับ โอ้ดูครับข้างทางเป็นหน้าผานะครับเนี่ยเป็นหน้าผาอยู่ตรงนี้เลยนะ ถ้าโอ้โหถ้าฝนตกแรงๆถนนลื่นนี่ถึงกับตกหน้าผาเลยนะ โอ้ดูครับ ดู วิ่งได้เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองครับวิ่งแรงไม่ได้นะ โอ้ดูครับ สุดยอดเลยฮะ สุดยอดเลยพี่น้องแก้ว เยืมข้ามเพิ่นมากนะครับ ก็ติดตามช่องสองดูฮีบ่อยติดปากนะครับแก้ว โอ้ดูครับถนน โอ้แม่เจ้า ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้ สุดยอดนะฮะ สุดยอดสุดยอดพี่น้องสุดยอดหนทาง ว้าถนนอย่างนี้ ตายเลยตายเลย โอ้โห ดูครับน้ำเซาะหินโผล่เต็มถนนไปหมดครับ โอ้โห แม็กจะแตกไหมเนี่ย ถนน สูงเยอะไป อืม โห เป็นเนินอย่างนี้ตลอดครับ เป็นเนินอย่างนี้ไปตลอดนะฮะโหน้ำกัดเซาะ ดูครับ ดูเองครับถนนเป็นไงครับ โอ้โห ไม่อยากจะพูด ต้องออฟโรดเท่านั้น ออฟโรดมานี่โหวิ่งชิวเลยนะครับเส้นนี้ เจ้า เจ้าโอ้โห เข้ามาลึกเหมือนกันนะครับนี่จะสามกิโลแล้วนะฮะที่ขี่เข้ามาเนี่ย โห เหมือนแบบในหนังที่จะไปล่าขุมทรัพย์อะไรประมาณนี้ครับเส้นทางโอ้โหดูครับดูครับมีเนินแล้วครับมีมีหินมีเนินนะ โอ้โหแม่ง สุดยอด โอ้โห ดูครับดูทางลงฮะ ติดไหมเนี่ย ต้องค่อยๆนะครับเดี๋ยวติด วิ่งแรงไม่ได้ โอ้โหดูครับเส้นทาง จะโหดไปไหนเนี่ย <laughs> โอ้ ดูครับทางขึ้น ดูทางขึ้นครับโอ้โหจะติดไหมเนี่ย โอ้เจ้า เย็ด มีคำคำหนึ่งครับทำให้เราเข้ามานี่ คือเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับ <laughs> ลำบากแค่ไหนก็ต้องไปนะ โอ้โหดูครับ เส้นนี้เขาก็มาปั่นจักรยาน เสือภูเขาแล้วก็ มาวิ่งมาราธอนบ่อยนะครับ เราก็เข้ามาสำรวจดูนะครับ ว่าเขาจัดกิจกรรมกันบ่อยมากครับดูครับโอ้โหเป็นเนินนะ ถนนครับดูไม่ได้โคลนเละเลยฮะ โอ้โห ดูครับ ดูน้ำกัดเซาะนะครับน้ำไหลมาจากเขา ดูครับ หืมเละ โคลนเต็มเลยนะ เรากลับออกไปนี่ก็ต้อง ไม่ต้องพูดถึงนะครับขี้โคลน ต้องไปล้างนะฮะ <laughs> โอ้โหดูครับถนน ดูครับ ต้องขึ้นเนินอีกแล้วนะครับโหเนินเยอะมากครับดูครับแล้วเนินก็ไม่ธรรมดานะครับขรุขระครับ น้ำกัดเซาะนะครับมันอยู่ในป่าอยู่อยู่ในภูเขานะครับ ต้องค่อยๆขึ้นนะครับ ขึ้นแรงไม่ได้ติดนะฮะ ดูครับ ดูเองครับพี่น้อง เบิ่งเอาเองครับโอ้โห ใครที่จะคิดมาเส้นนี้นะถ้าโหลดเตี้ยนะครับ รถเก๋งด้วยนะครับ แบบลำบากมากเลยนะโอ้โหติดครับเมื่อกี้ติด พังหมดแล้วครับรถผม โอ้โห ไม่อยากพูดถึงเลยนะ สุดยอดครับ ดูครับ ติด โอ้ เจอคนด้วยครับ เอาเอาไปทำไมต้นมันแค่นี้ เอาไปทำไมต้นมันแค่นี้
เอาไปทำพัน
โอ้
ไปไหนอะ
เข้าไปเนี่ยเอามามะละกอ ฮะ
ต้นมัน
เอามะละกอ โอ้ดูว่ามีรถไถ <laughs> สำหรับรถไถครับเส้นนี้ ต้องรถไถเท่านั้นครับเส้นนี้รถโหลดเตี้ยนี่โห เสียวเหลือเกินนะครับขี่เข้ามาเนี่ย โอเคครับ ก็มาถึงทางเข้าหุบลำชีแล้ว วันนี้ก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังกด subscribe ผมด้วยนะครับ จะสับตะไคร้หรือจะ subscribe ก็ได้นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกับช่องบักคำน้อย ดี ไอ วาย นะครับ สวัสดีครับขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ